EP 17 พลิกชะตาฟ้า องค์ชายไร้ค่า การต่อสู้ครั้งตัดสินชะตา แสงจันทร์สีนวลถูกบดบังด้วยควันไฟที่ลอยกรุ่นจากเมืองหลวง เสียงกลองศึกดังกึกก้อง ประดุจเสียงพิโรธของเทพสวรรค์ บ่งบอกว่ามหาสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเต็มรูปแบบ ภูวินนำหน่วยจู่โจมพิเศษก้าวเข้าสู่เส้นทางลับใต้พระราชวังอย่างเงียบเชียบ ทิ้งให้เบื้องหลังคือเสียงการต่อสู้ที่ด่านหน้าของเมือง ซึ่งแม่ทัพหลินกำลังนำทัพรับมือกับการรุกคืบของแคว้นฉินอย่างสุดกำลัง ทางลับใต้ดินมืดมิดและชื้นแฉะ มีเพียงแสงจากคบเพลิงที่ภูวินและพรรคพวกถืออยู่เป็นเครื่องนำทาง เสียงหยดน้ำกระทบพื้นดินก้องกังวานไปทั่วอุโมงค์ที่วกวน ราวกับเขาวงกต ภูวินสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากความลึกของอุโมงค์ มันคือพลังของศิลาแห่งมิติ ที่ท่านเสนาบดีหมายจะครอบครอง องค์ชาย ทางนี้พะยะค่ะ สัมผัสพลังงานแปลกๆได้ชัดเจนยิ่งนัก หนึ่งในจอมยุทธผู้เชี่ยวชาญด้านพลังภายในกล่าวขึ้น พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่เบื้องล่าง ที่ใจกลางห้องโถงมีแท่นบูชาเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่ เหนือแท่นบูชานั้นมีวัตถุรูปทรงประหลาดเปล่งแสงเรืองรอง นั่นคือศิลาแห่งมิติ และเบื้องหน้าศิลาแห่งมิตินั้น ท่านเสนาบดียืนอยู่ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคลุ่มคลั่งและพลังอำนาจที่แผ่ออกมาอย่างมหาศาล เขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่มีทหารส่วนตัวและจอมยุทธจากองค์กรเงาจำนวนหนึ่งรายล้อมอยู่ ในที่สุดเจ้าก็มา องค์ชายเจิ้นลู่ ท่านเสนาบดีหันมามองภูวินด้วยแววตาอำมหิต ข้ารู้แล้วว่าเจ้าคือใคร เจ้าคือวิญญาณจากต่างโลกที่ศิลาแห่งมิติเรียกมาเพื่อขัดขวางข้า ภูวินก้าวออกมาข้างหน้าอย่างกล้าหาญ หยุดแผนการชั่วร้ายของเจ้าเดี๋ยวนี้ ท่านเสนาบดี เจ้ากำลังจะทำลายทุกสิ่ง ทำลายงั้นหรือ ข้ากำลังจะสร้างโลกใบใหม่ โลกที่ตระกูลของข้าจะปกครองอย่างแท้จริง และศิลาแห่งมิติจะมอบพลังนั้นให้ข้า ทันใดนั้น ทหารของท่านเสนาบดีก็กรูกันเข้าโจมตีหน่วยจู่โจมของภูวิน การต่อสู้ในอุโมงค์ลับเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด ภูวินนำทัพเข้าปะทะอย่างไม่ลังเล เขาใช้ทั้งวิทยายุทธที่ฝึกฝนมาอย่างหนัก และความรู้ด้านกลยุทธ์ที่เหนือชั้นจากโลกปัจจุบัน เข้าสกัดท่านเสนาบดี อย่าให้เขาเข้าถึงพลังของศิลาแห่งมิติได้ ภูวินสั่งการเสียงก้อง พลางพุ่งเข้าประชันหน้ากับท่านเสนาบดีด้วยตนเอง ท่านเสนาบดีไม่ใช่แค่ไส้ศึก แต่เป็นจอมยุทธผู้ทรงพลัง พลังปราณสีดำแผ่ออกมาจากร่างของเขา การเคลื่อนไหวรวดเร็วดุจสายฟ้าฟาด ทุกการโจมตีล้วนรุนแรงและแม่นยำ ภูวินต้องใช้สมาธิและความสามารถทั้งหมดในการหลบหลีกและตอบโต้ เขาลองใช้เทคนิคที่เรียนรู้จากตำราของบิดาองค์ชายเจิ้นลู่ ผสมผสานกับการเคลื่อนไหวแบบประยุกต์ที่รวดเร็วและคาดไม่ถึง ทำให้ท่านเสนาบดีเริ่มเสียจังหวะ แก แกเป็นใครกันแน่ ท่านเสนาบดีคำรามด้วยความโกรธ ในขณะที่ภูวินกำลังต่อสู้กับท่านเสนาบดีอย่างดุเดือด เสียงกรีดร้องของทหารเบื้องบนก็ดังแว่วลงมา เสียงระเบิดและการสั่นสะเทือนบ่งบอกว่าการรบที่ด่านหน้าของเมืองกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤต บนกำแพงเมืองหลวง แม่ทัพหลินกำลังนำทัพต่อสู้กับกองทัพแคว้นฉินอย่างสุดกำลัง ทหารของแคว้นฉินบุกเข้ามาอย่างไม่ลดละ พวกมันใช้เครื่องยิงหินขนาดใหญ่ และอาวุธแปลกใหม่ที่สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ทูลแม่ทัพ กำแพงทางด้านตะวันตกกำลังจะพังพะยะค่ะ นายทหารรายงานเสียงสั่น อย่าให้พวกมันบุกเข้ามาได้แม้แต่ก้าวเดียว แม่ทัพหลินสั่งการเสียงเข้ม เขานำดาบเข้าฟาดฟันศัตรูอย่างไม่คิดชีวิต แม้จะรู้ว่ากำลังทัพด้อยกว่ามาก แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดด้วยความกล้าหาญ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น องค์ฮองเฮาและองค์ชายรัชธานี ซึ่งถูกคุมตัวไว้กลับปรากฏตัวขึ้นบนกำแพงเมืองหลวง พร้อมด้วยทหารองครักษ์ส่วนตัวจำนวนหนึ่งที่แอบจงรักภักดีต่อพวกเขา แม่ทัพหลิน จงยอมแพ้เสือเถอะ อาณาจักรนี้จะตกเป็นของบุตรชายของข้าแล้ว องค์ฮองเฮาหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ใช่ ไม่ต้องสู้ให้เหนื่อยเปล่า พวกเราจะได้เป็นใหญ่ องค์ชายรัชธานีกล่าวเสริมด้วยความลิงโลด นี่คือการทรยศหักหลังซ้ำซ้อนจากภายใน กองทัพของแม่ทัพหลินต้องเผชิญหน้ากับศัตรูจากสองแนวรบ ทั้งกองทัพแคว้นฉินจากภายนอก และการทรยศจากภายในวังหลวง พวกเจ้ามันทรยศชาติ แม่ทัพหลินคำรามด้วยความโกรธ ในห้องโถงใต้ดิน ภูวินสัมผัสได้ถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเบื้องบน เขาหันไปมองศิลาแห่งมิติที่เปล่งแสงแรงขึ้นเรื่อยๆ ท่านเสนาบดีกำลังพยายามดึงพลังจากมัน แกไม่มีทางได้ครอบครองพลังนั้นหรอก ภูวินตะโกนใส่ท่านเสนาบดี เขารวมพลังปราณทั้งหมดที่มี พุ่งเข้าใส่ท่านเสนาบดีด้วยกระบวนท่าสุดท้ายที่เขาคิดค้นขึ้นเอง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ภูวินใช้ความฉลาดในการหลอกลวงท่านเสนาบดีให้เข้าใกล้ศิลาแห่งมิติมากขึ้น เขานึกถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์บางอย่างจากโลกเดิม ที่อาจจะใช้ทำลายสมดุลพลังของศิลานี้ได้ แกไม่ควรมาที่นี่ ท่านเสนาบดีคำราม ภูวินสวนกลับด้วยการโจมตีที่รุนแรง เขาใช้พละกำลังทั้งหมดที่มี และความสามารถในการอ่านทางคู่ต่อสู้จากการฝึกฝนอย่างหนัก ในที่สุดภูวินก็สามารถโจมตีใส่ท่านเสนาบดีได้อย่างจัง ทำให้ร่างของเขากระเด็นไปกระแทกกับแท่นศิลาแห่งมิติอย่างรุนแรง ทันใดนั้นศิลาแห่งมิติก็เปล่งแสงเจิดจ้าออกมาอย่างบ้าคลั่ง พลังงานมหาศาลปะทุขึ้นทั่วห้องโถง แผ่นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ภูวินรู้ดีว่านี่คือวินาทีตัดสินชะตา ไม่ใช่เฉพาะของเขา ไม่ใช่เฉพาะแค่อาณาจักรนี้ แต่ของทั้งโลกนี้เลย
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของพลิกชะตาฟ้า องค์ชายไร้ค่า และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้พวกเราสร้างสรรค์นิยายเสียงดีๆ แบบนี้ต่อไป สามารถร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา ขอบคุณครับ